นี่จ้ะ ขายสินค้าที่มีอยู่ในพื้นเมืองนะจ๊ะอยู่ มีมันฝรั่ง มีผักนะ มีสลัด มี Melonen Blumenkohl นี่ก็คล้ายๆกะหล่ำนะ Kohlrabi นี่ไม่รู้ว่าประเทศไทยเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูกัน อ๋อ เขาไม่มีอะไรขายอ่ะ
ส่วนนี้ก็คือบ้านขายสินค้าแบบบริการตัวเอง หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Selbstbedienung จ้ะ
อ๋อ มีตู้ ขายเขาขายอะไร ไม่มี ไม่มีอะไรขาย อืม ตรงนี้คือ อันนี้ขายไข่ อ๋อ Zehn Eier vier vier Euro อืม ก็จะเป็นขายไข่ ราคา ไข่ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ Kasse ตรงนั้นนะจ๊ะ จ่ายเงินตรงนี้เนาะ อืม Das Kasse Vertrauen. นี่ก็คือวิถี ของคนชาวสวนที่เขาไว้ใจกันมากเลยนะจ๊ะอยู่ เขาก็ตั้งขายอย่างนี้เลย เออ